ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบุญชูชาแนล เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับพ่อบุญหลาฟาร์มครับผู้ใดอยากจะได้งัวราคาเกษตรกรนะครับพี่น้องครับสิเปิดราคาเบาๆให้นะครับเนาะ ผู้ใดหางัวหลักพันอยู่มื้อนี้มีให้หลายตัวครับพี่น้องครับพร้อมกับมีควายมา4รายการนะครับทั้งหลังผมนี่แหละพี่น้องครับ เอาบุญชูสิพามาเลือกมาเบิ่งเอาผู้ใดที่เกี่ยวเขาแล้วนะครับพี่น้องครับหลายๆพื้นที่ก็ <coughs> จะมีหม่องเลี้ยงหม่องลามแล้วเนาะครับเนาะนี่มาเลือกเอาแล้วก็ โอ้ตัวนี้ก็ถือว่าที่เด็ดเลยเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> โตตันๆแบบนี้นะครับ สำหรับข้อของพ่อบุญหลาฟาร์มอยู่ที่บ้านหนองแวงยาวตำบลดอนดูอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับก็มีงัวกับควายร่วมกันมื้อนี้น่าจะ17รายการนะครับพี่น้องครับมีควายอยู่4รายการเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับบุญชูสิพาพี่พาน้องไปทักทายกับทางพ่อบุญหลาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบุญชูครับพ่อบุญหลาด้วยครับเด้อ
ครับผม มื้อนี้ก็มีงัวราคาเกษตรกรมาฝากพี่น้องคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ ราคาหลักพันก็มีหลายตัวอยู่ด้วยพี่น้องเด้อราคาหลักพัน
ครับ หลักพันนะครับ
งัวหลักพันนี่ส่งงัวราคาหลักพันเป็นราคาหนาคอกเด้อถ้าซื้อ2ตัวขึ้นไปขอสิส่งฟรีทั่วภาคอีสานเด้อพี่น้องเด้อซื้อ2ตัวขึ้นไปราคาหลักพันครับ
ครับผม
ราคาขามหมื่นขึ้นไปค่อยส่งฟรีทั่วภาคอีสานต่อรองได้อีกครับ
กันราคาหมื่นขึ้นไปนี่จังส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ
ครับแล้วก็งัวทุกตัวตอนนี้ผมได้ฉีด ปากเท้าเปื่อยไว้ให้ทุกตัวนะครับเด้อปากเท้าเปื่อยทั้งงัวทั้งควายฉีดยาถ่ายพยาธิให้พร้อมนะครับ
ครับ ก็ถือว่าสบายใจหายห่วงได้เอาพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์สำหรับเบอร์โทรพ่อบุญหลา 089-279-1655 ครับและเบอร์ของนู่นนี่ 096 051 8735 ครับ
นี่นะครับพี่น้องแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับฝากไว้ผู้ใดอยากจะได้งัวมาใหม่เพิ่นก็สิลงทางแฟนเพจเพิ่นไว้นะครับพี่น้อง
เพจงัวเขางัวออกครับ
ครับที่เพจพ่อบุญหลาฟาร์มบ้านหนองแวงยาวนะครับเอาได้รายละเอียดไปแล้วก็เบอร์หนึ่งพ่อเจ้าตัวไหนครับ
เริ่มจากควายกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเริ่มจากควาย
เริ่มจากควายเริ่มจากน้องหมูตุนหมูน้องหมูเด้ง
เอาตัวนี้ก่อนได้ป่ะ
ตัวนี้ตอน
เอาเป็นเบอร์หนึ่งในส่วนของควายด้วยครับ
เป็นเบอร์หนึ่งน้องหมูเด้ง
เอาซื้อน้องหมูเด้งนะครับหุ่นคือกันกับน้องหมูเด้งเนาะตัวผู้หรือตัวแม่เหรอ
ครับ ตัวแม่ครับเป็นตัวแม่อายุประมาณ4 เดือน4 เดือนกว่า
ควายตัวแม่4 เดือนนะครับ
ครับ
ลูกของพ่อใดนี่
เจ้าของเพิ่นบอกเป็นลูกบิ๊กบุรีรัมย์ครับ
เป็นลูกของบิ๊กบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง
บิ๊กบุรีรัมย์
ผู้ใดหาไอ้หุ่นแบบหมูเด้งอยู่มาเอาน้องอายุจักเดือนหรอครับ
อาจจะ4 เดือนกว่าครับ4 ถึง 5 เดือนประมาณนี้แหละครับ
4 ถึง 5 เดือนนะครับพี่น้อง
นะหนาด้วยครับเด้อ
หนาดีนะครับพี่น้องตัวนี้พอว่าไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 13,000 บาทครับ
อันนี้ส่งฟรีทั่วอีสานเนาะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ได้ครับพี่น้องครับส้นสูงอยู่เท่าไหร่พอนี่
ร้อยฮะ โอ้ยลอยเอาลอยซะเนาะ
เอาประมาณ100นะครับพี่น้องครับนี่แต่ว่าตันดีนะครับแขนดีทรงดีเลยแหละครับผม เป็นควายตัวแม่นะครับ
เป็นตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ
ควายตัวแม่นี่
น้องหมูเด้ง
น้องหมูเด้ง
เบอร์หนึ่ง
เป็นไพ่ครับพี่น้องครับเด้อ
โอ้
มองสีรุดแล้วเอา ธรรมดาของงัวน้อยพี่น้องเอ้ยควายน้อยครับพี่น้องบ่เป็นหยังดอกธรรมชาติ
น้องหมูเด้ง
พอดีบุญชูเดกล้องใส่กะทิตื่นหมูเด้ง นะครับเนาะ ซื้อหมูเด้งนะครับเอาตัวนี้ตันดีเด้อครับพี่น้องเด้อ
ประทัดหลังเขา
นี่
ข้อปลาเข็งเด้อพี่น้องเด้อข้อปลาเข็ง
ปลาคอข้อปลาเข็งตัวใหญ่ตัวตันพี่น้องอนาคตไกลนะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดหาควายสาวลูกของบิ๊กบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เบิ่งช่วงเหนือเอานะครับ
เขาสันๆนาสันๆครับ
ตัวตันดีนี่เบิ่งเอิกเบิ่งอ่อง เบิ่ง
ถ่ายใหญ่
นะครับถ่ายย่างอลังการ
เงาหางเด้อพี่น้องเบิ่งเงาหางเพิ่น
เงาหางบักใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้
เป็นตาสร้างขากหมูเด้ง
นี่หมูเด้ง นะครับเนาะ ตัวตันดีแขนดี
ราคา 13,000 บาทครับ
13,000ต่อรองได้อีกเบิ่งมุมไกลๆอีกนะครับ
สวยๆเด้อ
ตัวที่สองเอาตัวข้างๆกันนี่บ่ครับ
ตัวที่สองคือตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ควายจักเดือนเหรอพ่อ
ก็น่าจะ5 ถึง 6 เดือนครับ
5 ถึง 6 เดือน ตัวนี้เนี่ยเป็นลูกของพ่อตัวใด
เพิ่นว่าเป็นลูกสร้างอุดรครับ
เป็นลูกของสร้างอุดรที่ว่าเด่นมีใบมีหลอดบ่ครับ
อันใบหายในระหว่างเดินทาง ใบหายฮะ
นี่นะครับพี่น้องเป็นตัวผู้เด้อตัวผู้แม่
ตัวแม่ตัวแม่
นะครับพี่น้อง ตัวแม่ตัวนี้สูงใหญ่เด้อครับพี่น้อง
115
115ได้เด้อครับพี่น้องครับ
ชื่อว่าน้องหมูตุน
น้องหมูตุนหมูเด้งกับหมูตุนนะครับ
หมูเด้งหมูตุนเป็นตัวแม่นะครับเด้อ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับหมูตุนนี่
15,000 บาทครับ
ตัวนี้15,000เด้อครับพี่น้องครับของหมูตุนนี่
ขาวจันผ่านเลยพี่น้องเด้อ
ขนสีดอกเหล้าพี่น้องครับงามๆ
ขาวจันผ่านเลย
กระตันดีคือกันครับ หรืออยาก จะยกคู่อ่ะนี่ก็เอาได้นะครับพี่น้อง
เบิ่งเงาหางเขาเนี่ย
เงาหางใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับไผ่ตันคือกันนะครับเป็นควายตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ตัวแม่สองตัวหมูเด้งหมูตุน
หมูเด้งกับตัวนี้หมูตุนนะครับเนาะตำหนิบ่มีเนาะพ่อเนาะ
บ่มีบ่มีครับรับประกัน
ตำหนิบ่มีนะครับ
ฉีดยาปากเท้าเปื่อยให้แล้วยาถ่ายบำรุงยาแร่ธาตุให้แล้ว
ครับผม นี่แหละผู้ใดหาควายไปเลี้ยงอยู่กับ ของพ่อบุญหลาฟาร์มเพิ่นก็มีมาให้เรื่อยๆแหละครับพี่น้องครับ เอาสองรายการเราสิพาเบิ่งรายการที่3ครับบัดนี้
ราคาที่3เป็นตัวที่3เป็นตัวผู้นะครับเด้อ
โอ้ <coughs> ตัวที่3ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเนาะ
ตัวผู้
ตัวผู้เอา เดี๋ยวบนชูสิพามาเบิ่งเอานะครับพี่น้องตัวผู้ใส่เมาแดงๆให้นะครับนี่หุ่นกับตันๆคือกันครับพี่น้อง
เอาไปไกลๆกันซะเนาะ
ตัวนี้ควายจักเดือนเหรอพ่อ
ควายน่าจะ7 เดือนขึ้นครับ
7 เดือนตัวนี้ลูกของพ่อใดนี่
เป็นลูกของ เบิ้มจูเนียร์ทั้งสองตัวครับ
เป็นเบิ้มจูเนียร์กับอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ
เป็นคอกเดียวกันครับ
เบิ้มจูเนียร์
จูเนียร์
นะครับเนาะ นี่เบิ้งรูปร่างหน้าตาเบิ้มจูเนียร์ตัวนี้สูงเท่าไหร่พ่อ
สูง120ได้บ่
ใส่ประมาณ120บวกลบนะครับพี่น้องครับ เอา เป็นต้นไม้แข้งขาใหญ่ๆทึกๆนี่แหละครับ นี่นะครับ ตัวนี้พ่อเปิดเท่าไหร่
19,000 บาทครับ
19,000 ตัวนี้หุ่นปานรถถังนะครับ <laughs> ผู้ใดอยากจะได้อนาคตพ่อพันธุ์นะครับเนาะ
หนาปานกุจี
นี่หน้าปานกุจีครับพี่น้องครับ เอานี่ นี่เด้อ โอ้ กินเก่งตัวนี้พี่น้องครับ ช้างอุดรตัวนะพ่อเนาะ
ลูกเบิ้มจูเนียร์
โอ้ เบิ้มจูเนียร์นะครับ <coughs> ตุ่ม เบิ้มจูเนียร์เด้อพี่น้องครับ
เบิ้มจูเนียร์ เป็นตัวผู้นะครับเด้อ ตัวที่ 3 เป็นตัวผู้เด้อ อนาคตพ่อพันธุ์เด้อ
แต่ว่าตันดีนะครับนี่เงาหางกันยังหางนี่
ครับ
โคกหางปันช้างครับผม
กินหญ้าบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องกินหญ้า
เนาะ ไข่สองนะครับ
เบิ้มจูเนียร์
เออ เบิ้มจูเนียร์กินเก่งนะครับ
เป็น
อ่ะ เบิ่งมุมไกลๆ
เขาเดินไปหากัน
โอ้ เอาปล่อยไปหากัน ตัวต่อไปเป็นเบอร์ 4 ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
เออ นี่เห็นบ่ เทียบกันเลย
นี่เทียบกันเอา ตัวนี้กับตัวผู้คือกันเนาะ
ตัวผู้คือกันครับ
ตัวนี้ลูกของพ่อใดครับ
เบิ้มจูเนียร์ แต่ตัวนี้ใบยัง ตัวนี้ใบยัง
ตัวนี้เบิ้มจูเนียร์ แต่ว่ามีใบเด้อครับ
ครับ ตัวนี้ใบ ตัวนี้ยัง ใบตัวนี้บ่ยังครับ
ตัวนี้ไอ้ควายจักเดือนเหรอครับ
ควาย 9 เดือนครับ 9 เดือนขึ้นครับ
9 เดือนขึ้น ตัวนี้
ครบ 9 เดือนวันที่ 7 ตุลามั้งหั่นแหละครับ
อ๋อ
วันนี้ก็กลายมาได้ 3-4 มื้อ
ตัวนี้น่าจะสูง 120 ได้เหรอพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆ นะครับเนาะ ตัวเบิ้มจูเนียร์มีใบนี่เท่าไหร่ครับตัวนี้
24,000 บาทครับ
อ่ะ ตัวนี้ 24,000 เด้อครับพี่น้อง
หนา ตัวนี้หนาคักเลย
หนาใหญ่ครับ
หนา
นี่เดี๋ยวให้เบิ่งวงเขานะครับ นี่
ถ่ายมะนาวตัดเลย
โอ้ ตาแต้มย่างสวยเลยพี่น้องครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำเตะข้ออ่อง
เออ ใหญ่ๆ นะครับพี่น้องครับ
หนา
อ่ะ ทางหลังนี่เพิ่นเกียกขี้ตมซื่อๆ เด้อครับเด้อ อ่ะ ผู้ใดมักคู่นี้ก็เอาไปได้นะครับพี่น้องครับ ตัวผู้สองตัว ก็ถือว่าเราก็ดีสู่ตัวแหละพี่น้องครับ ครับ มีควายอยู่สี่ตัวนะครับเนาะ
พันธุกรรมดีๆ เลยครับ
พันธุกรรมดีๆ นี่ตัวจริงตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้ อ่ะ นี่หาเลือกเอานะครับ นี่กะโหลกใหญ่ๆ อ่ะ นี่นะครับ ควายมีให้สี่เบอร์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ควายมี
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวครับพี่น้อง งัวบัดนี้ก็สิเริ่มเป็นเบอร์ 1 เลยเด้อครับพี่น้องครับ ก็เห็นว่าหลักพันมีหลายตัวอยู่นะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวบุญชูสิพามาเลือกเอานะครับพี่น้อง
บ่ว่า
เออ นี่นะครับเด้อ อ่ะ ตัวแรกก็สิเริ่มจากทางนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวจังไล่ไปเบิ่งกันนะครับ โอ้ บรรยากาศลมว่อยหนาวเลยที่พี่น้องตอนนี้ก็ได้
โอ้ อีหลาลุกๆ เดี๋ยว เออ
ตัวแรกเอาตัวไหน ตัวนี้เนาะ
หนุ่มหล่อครับ
เอาเป็นหนุ่มหล่อเด้อครับพี่น้อง
หนุ่มหล่อ โอ้ ทรงดี ทรงดี
อ่ะ ตัวนี้ทรงดีเด้อพี่น้องเด้อ
ทรงดีเลย
ยืน
สายขุนเนาะ เป็นสายขุนเนาะ
สายขุน
สายขุน
ตัวนี้งัวจักเดือนเหรอพ่อ
น่าจะ 3 เดือนขึ้นครับ
ประมาณ 3 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณ 3 เดือนขึ้น หัวโล้นธรรมชาติเด้อ
โล้นธรรมชาติ ลูกพ่อใดครับ
พ่อบ่ฮู้หรอกครับ
อันนี้พ่อบ่ชัดเจนเด้อพี่น้องครับ บ่รู้เนาะ
ก็เป็นตัวดีเลย
ส้นสูงอยู่ประมาณเท่าใดพ่อนี่
100 บ่
ประมาณ 100 เซนนะครับ เออ นี่ นี่พี่น้องครับ ตัวดี
อ๋อ อันนี้เขาวัดสายตาเด้อ
ครับ วัดได้สายตา เอ้า นี่แหละทรงดียืนยกๆ นะครับเนาะ
สายขุน
ตัวนี้พ่อว่าเท่าไหร่
เบอร์ 1 ของงัวเนาะครับเนาะ
ครับ
ราคา 7,000 บาทครับ
นะ ตัวนี้ 7,000 คือราคาหน้าคอกออก
ราคาหน้าคอก ราคาหน้าคอก เป็นราคาพี่น้องมารับหน้าคอก
ครับผม
ถ้าสองตัวขึ้นไปราคาหลักพันส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะพี่น้องเด้อ
ตัวนี้เป็นน่าจะหัวโล้นธรรมชาติ
แม่นๆ ครับ เป็นตัวดูกใหญ่
เด้อพี่น้อง
ดูกใหญ่ ดูกใหญ่
ตัวผู้เบิ่งแล้วก็ถือว่าโครงสร้างดีเด้อล่ะพี่น้องครับ ไข่สอง อ่ะ ผู้ใดหาเอาเป็นสายขุนหรือเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้พี่น้องครับ
เป็นตัวผู้เด้อ
ตัวผู้นะครับ
หัวโล้นธรรมชาติเลยครับ
โล้น
นะ พันธุกรรมดี
นี่นะครับ เราย่างทางผู้ลูก เดี๋ยวเบิ่งอีกข้างหนึ่ง เดินไปอีก เดินไปอีก อ่ะ นี่นะครับเนาะ นี่ทรงดียืนดีพี่น้อง อ่ะ ราคาเบาๆ นะครับ
7,000 บาทเบอร์ 1 ครับ
นี่ 7,000 เบอร์ 1 อ่ะ มักแบบนี้ก็มาเอาพี่น้อง ตำหนิบ่มีหรอกครับผม
บ่มี บ่มีครับ
ตำหนิบ่มี คือเพิ่นคัดมาให้แล้ว
พอเวลาฉีดยาปากเท้าเปื่อยให้แล้วเด้อปากเท้าเปื่อย
ครับ
ยาบำรุงแร่ธาตุ แล้วก็ยาถ่ายพยาธิ
ครับผม
ฉีดให้สามอย่างแล้วครับ
นี่เบิ่งขวัญเบิ่งหนอก อ่ะ เบิ่งเอาใกล้ๆ นี่แหละครับ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆ เด้อครับพี่น้อง
หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อ
อ่ะ หนุ่มหล่อ อ่ะ ไปเบอร์ 2 ของ
เบอร์ 2 น้องกาแฟซะเนาะ
น้องกาแฟตัวนี้เป็นตัวแม่เด้อพี่น้อง
ตัวแม่ เด้อ ตัวแม่สีดำน้องกาแฟ
สีดำ ตัวนี้ก็สูงใหญ่ 110 ตัวใด ก็ประมาณ 110 115 นะครับ
115 เนาะ
โดยประมาณนะครับพี่น้อง
115 100
ตัวนี้จะออกสีดำพื้นแดงๆ นะครับพี่น้อง งัวจักเดือนละพ่อตัวนี้
ก็น่าจะ 6 ถึง 7 เดือนเนาะ ประมาณนี้เนาะ
7 เดือน
6-7 เดือน
อ่ะ พ่อนี่บ่รู้เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้พ่อเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 8,500 ครับ
นี่ตัวนี้ 8,500 เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ ราคาหน้าคอกเด้อครับเด้อ
8,500
8,500 งัวตัวแม่นะครับ
ซื้อสองตัวนี่ค่อยส่งฟรีภาคอีสานเด้อ
แต่ว่าถ้ายกคู่ 7,000 กับ 8,500 ตัวนี้นี่ ส่งฟรีภาคอีสานให้นะครับเนาะ นี่ อ่ะ เบิ่งเอา
น้องกาแฟเบอร์ 2
เบอร์ 2 นี่เบิ่งหน้าตานะครับพี่น้อง
เว้าเรื่องครบโบด โบดเบิดโตเลยเนาะ
โบดทั้งตัวครับพี่น้อง
หัวนมกระดำ
ครับ
หูดำเบิด
สีด้านขวากับบ่ปานบ่ด่างนะครับเด้อ สีนี่เบิ่งข้างเดียวนี่แล้วได้นะครับพี่น้อง
แล้วเลย
อ่ะ นี่โบดทั้งตัวนะครับเนาะ นี่เครื่องโบดนะครับ เอา พวกเล็บแข้งขาอหย่างนี้บ่มีตำหนิ
บ่มีครับ บ่มี หญ้าท่วมกะเล็บบ่แอ่น บ่เถิบ บ่เล็บ บ่เป็นหยัง เพราะว่าปกตินะครับเด้อ
ครับ อ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับ เอา 8,500 ครับต่อเอาในส่วนของเบอร์ที่
8,500
2 ของงัวนะครับเนาะ
เบอร์ 2 ครับ
ย้ำนะครับ ผู้ใดอยากจะได้งัวมาใหม่เรื่อยๆ ในแฟนเพจของพ่อบุญหลาฟาร์มนะครับ เข้าไปเบิ่งได้นะครับ ไปติดตามไปได้ เบิ่งขวัญเอา ผู้ใดเบิ่งขวัญก็ได้ นี่นะครับ สองเบอร์แล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเบอร์ที่ 3 ของงัวครับ
เบอร์ที่ 3
เบอร์ที่ 3 ตัวนี้
อ่ะ ตัวพี่
อันนี้ก็เป็นตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
เป็นตัวแม่อีก
อ่ะ นี่เด้อครับพี่น้องครับ ตัวแม่คือกัน
อันเป็นเล่ผสมมันนะเนาะ
อ่ะ เป็นเล่มันนะครับ
เล่มัน
ตัวนี้งัวจักเดือนเหรอพ่อ
ก็น่าจะ 5 ถึง 6 เดือนครับ
ตัวนี้ 5 ถึง 6 เดือนนะพี่น้องเด้อ 5 ถึง 6 เดือนเป็นงัวตัวแม่
เล่ผสมมัน
นะครับ
เล่มัน
ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ก็น่าประมาณ 110 15 บ่
110 115 ประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง
ตัวเบอร์ 2 สูงกว่าเด้อ
ครับผม
เบอร์ 2 สูงกว่า
เทียบให้เบิ่งใส่กันก็ได้
ครับ
นี่ตัวดำมันสิสูง ตัวใหญ่กว่านะครับพี่น้องครับ นี่ อ้าว ตัวนี้พ่อว่าเท่าไหร่
เปิดไว้ 9,000 บาทครับ
ตัวนี้ 9,000 เด้อพี่น้อง 9,000 นะครับเนาะ นี่ 9,000 เอาไปทางผู้ลูกเดี๋ยวสิเบิ่งข้างซ้าย อ่ะ นี่หน้าตา
มา มาละมา นี่ก็หัวโล้นด้วยกันครับตัวนี้
โอเค
หัวโล้นเลย
ตัวนี้หัวโล้น เบิ่งท่าย่าง อ่ะ เบิ่งท่ายืนบัดนี้
เออ เอา
ตัวนี้ 9,000 เด้อพี่น้องครับ
ไปเลี้ยง
นี่
เกี่ยวข้าวใหม่ๆ หญ้าปงใหม่ก็พอได้ไปใส่หญ้าเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม 9,000 นะครับ
เป็นเงินเก็บเงินออม
นี่เบิ่งหลายๆ มุมใส่กันเอา นี่ เอาเบิ่งหน้าตรงนะครับ เอา นี่อยากได้โทรเลยพี่น้องครับ เอา
เบอร์ 3
เบอร์ 3 ของงัวครับ
เป็นตัวเมีย
อ่ะ เบิ่งสู่ข้าง ต่อไปสิพาไปเบิ่งเบอร์ 4 ครับ
เบอร์ 4 ครับ เอาเดี๋ยว
อ่ะ โอเค อ่ะ เบอร์ 4 นะครับ เบอร์ 4 ตัวนี้จักเดือนเหรอครับ
น่าจะ 5-6 เดือนคือกันครับ
5 ถึง 6 เดือน ตัวนี้นี่สูงเท่าไหร่พ่อ
สูง 100 เซน
ประมาณ 100 เซนนะครับพี่น้องเด้อ
100 ซะเนาะ
เป็นงัวตัวแม่เด้อครับ
แต่ว่าหนาหนาตันตัน
ครับ จะออกสีกาแฟสีบักตาลพุ่นล่ะครับ แต่ว่าเงาหางบักใหญ่เลยเด้อตัวนี้ ก็เป็นงัวหุ่นแข็งๆ ตันๆ นะครับ พี่น้องครับ นี่ตัวนี้
หัวโล้นธรรมชาติครับ
เป็นโล้นธรรมชาตินะครับเนาะ สีด้านซ้ายบ่ปานบ่ด่างนะครับ เอาเบิ่งทางหน้าลูกมา หางนี่ นี่ เบิ่งเอา เบิ่งแผ่นหลังแนวหลัง
เบอร์ 4 ครับ
อันนี้เบอร์ 4 ของงัว เดี๋ยว <coughs> ถามราคาให้นะครับ ตัวนี้พ่อว่าเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 10,000 บาทครับ เริ่มเข้าหลักหมื่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้หมื่นถ้วนเด้อพี่น้องเด้อ เข้าหลักหมื่นแล้ว
เออ เข้าหลักหมื่นแล้ว
อ่ะ หมื่นถ้วน อยากได้ก็มาเอานะครับ แข็งๆ ตัน
ๆ บดทั้งตัวคือกัน
บดทั้งตัว
ดำ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งเงาหางใหญ่ดีเด้อพี่น้องตัวนี้
รูปร่างสมส่วนอยู่เด้อ
ครับผม
รูปร่างสมส่วน
หมื่นถ้วน
10,000 บาท
<coughs> หรือจังเอาตัวหมื่นกับตัว 7,000 8,000 น่ะใส่กันก็ได้ ส่ง
ก็ได้ครับ ก็ส่งได้คือกันครับ
อ่ะ อันนี้เบอร์ที่ 4 เด้อครับ ของงัวพี่น้องครับ ต่อไปเบอร์ที่ 5
เบอร์ที่ 5 เป็นตัวแม่อีกครับ โอ้ แดง แดงโบดตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้แดงเข้มนะครับเด้อ เป็นเบอร์ที่
สวยเลย โอ้ กินหญ้าเก่ง นะครับเนาะ กินหญ้าเก่ง
กินเก่ง ตัวนี้เป็นตัวแม่แดงเข้มโบดนะครับ
เป็นเบอร์ 5
ตัวนี้งัวจักเดือนแล้วพ่อ
น่าจะ 5-6 เดือนกันแหละครับ ประมาณนั้นแหละ 5-6 เดือน
5-6 เดือนคือกันนะครับพี่น้องเด้อ
ประมาณนี้แหละ
5 ถึง 6 เดือนนะครับเนาะ เอาไป อย่าไปลูกเด้อ
หัวโล้นคือกัน
เบิ่ง เออ นี่ อยากให้เบิ่งสีจะชัด
เออ นี่ โอ้ สวย
เออ 5-6 เดือน สูงก็สิประมาณ 110 เซนนี่มั้ง
ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณ
ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้เปิดไว้ 11,000 บาทครับ
อ่ะ 11,000 อันนี้คือต่อได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานนะพี่น้อง
เออ เริ่ม
เป็นงัวที่
เริ่มขามหมื่นละ
ครับ อ่ะ เป็นงัวเม็ดสีแดงเข้มแล้วก็บดนะครับเนาะ
แดงเข้ม
แล้วก็ที่สำคัญกินเก่งนะตัวนี้พี่น้อง <laughs> หมูกินดีดีนะครับเนาะ อ่ะ ผิวนี่ย่างเนียนเลยตัวนี้ อ่ะ นี่
งัวฟาร์มพ่อบุญหลาบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเด้อ กินหญ้าธรรมดาเด้อ
หญ้าธรรมชาติ
กินหญ้าธรรมชาติเด้อ
อ่ะ เบิ่งเอา
บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารดอก พี่น้องไปเลี้ยงต่อสบายๆ เลย
ด้านขวาก็บ่ปานบ่ด่างดอกครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่งด้านซ้ายนะครับเนาะ ด้านซ้ายก็บ่ปานบ่ด่างครับผม เออ นี่พี่น้องเห็นบ่ อ่ะ นี่เบิ่งขวัญนะครับเนาะ เอาหมื่นถ้วนแม่นบ่
11,000
โอ้ 11,000 นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้
เบอร์ 5 ครับ
เบอร์ 5
เบอร์ 5
ต่อไปสิพาเบิ่งเบอร์ 6
เป็นเบอร์ 6
ตัวนี้เป็นตัวผู้
เป็นตัวผู้ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์เด้อ
ตัวนี้หนังหนา อนาคตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับ ตัวผู้ งัวจักเดือนล่ะครับ
น่าจะประมาณจัก 5 เดือน 4 ถึง 5 เดือนแล้วครับ
ประมาณ 4 ถึง 5 เดือนเด้อพี่น้อง
แต่ว่าเขาเป็นโครงใหญ่
เออ ตัวตันดี
เป็นตัวโครงใหญ่ เป็นงัวเป็นงัวโครงใหญ่เอง
ดำโบด ขอบหูดำโบดเด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เบิ่ง
เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับเด้อ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ได้เลย
เดี๋ยวให้เบิ่งสีเบิ่งข้าง <coughs> พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ มันสีบ่บังแสง
เออ
เดินไปลูก เดินไป
เล็บหยาอยู่ดี
เดี๋ยวเด้อ เล็บดี
ถอย ถอย เออ เดี๋ยวถอยลูก ถอย ถอย
หันไปทางพุ้นลูกจังสิเห็นข้าง เอา
เออ เห็นความรอนี่ลูกไหม ถอย ถอย
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เออ ตัวนี้สูงเท่าไหร่พ่อ
115 เนาะ
115 ได้เด้อครับพี่น้อง
115 ได้
ตัวนี้พ่อเปิดเท่าไหร่
12,000 บาทครับ อนาคตพ่อพันธุ์ได้เลย
ตัวนี้ 12,000 เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ เดี๋ยวผมจะอวยเบิ่งสีให้เบิ่งดีๆเด้อครับเด้อ จังสิบ่เงานะครับ
สวย เนาะ สวย
หันหน้าไปทางพุ้นลูกไป เดี๋ยวเด้อ
เออ น่ะ
เออ นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ นี่เออ
โอเค
นี่ โอ้ หนาๆ เลยครับ
12,000 ซะเนาะ
12,000 บาทครับ
อ่ะ 12,000 นี่สีเป็นจังซี่ อวยยั่วเลยนะครับพี่น้องตัวนี้
เบอร์ 6 เป็นตัวผู้เด้อ เบอร์ 6 เด้อ
ลูกพ่อใดก็พ่อ
เพิ่นว่าเป็นลูกเคฟ 31 ครับ
เจ้าของก็ว่าลูกเคฟ 31 โบด เอาเบิ่งใกล้ๆนะครับ เออ นี่ อันนี้อยากเห็นชัดๆนะครับเด้อ เอาแข้งขาใหญ่ดีนะครับ
หนาหนา
เอาหางใหญ่
งัวน้อยๆอยู่แต่ว่างัวน้อยใหญ่
ผู้ใดมักหนังหนามาเอาเด้อพี่น้องเด้อ สีบ่ปานบ่ด่าง
ไปคุ้มฝูงได้เลย
ครับ นี่ เออ หันหน้าทางคนลูก เออ อ่ะ นี่ อ่ะ อยากให้เห็นความสมส่วนชัดๆ เออ
เออ เออ
อ่ะ เบิ่งเอา นี่ละ อยากได้ตัวนี้ก็มาเอาครับ โทรเอาเด้อพี่น้อง
เล็บดีเด้อ เล็บ
เล็บดีเด้อครับเด้อ
เล็บบ่ถือบ่แอ่นเด้อ
ตำหนิบ่มีดอกครับผม
บ่มีเคาะสิง บ่มีหยัง พ่อบุญหลาคัดแล้วคัดอีกครับ
หก เบอร์ละ เบอร์ที่ 7
เบอร์ 7 เบอร์ 7 เป็นวัวเทาโบ๊ทวะนี่
ต่อไปเบอร์ 7 เป็นงัวเทาเด้อครับพี่น้อง เทาโบ๊ทเด้อครับเด้อ เออ
โอ้ สวย
อ่ะ เทาโบ๊ท ตัวนี้งัวจักเดือนเหรอครับพ่อ
ก็น่าจะ 5 ถึง 6 เดือนกันแหละครับ
5 ถึง 6 เดือน เป็นเทาโบ๊ทโตงามเด้อครับพี่น้อง อ่ะ โบ๊ท
เทาโบ๊ท
สูงก็สิประมาณ 100
110 บ่
อ่ะ นี่เด้อครับพี่น้องครับ 110 ได้เด้อครับพี่น้องครับ
นี่ เฉียงๆ นะครับเด้อ เฉียงๆ ดอก
อ่ะ
เฉียงๆ
ตัวนี้พ่อเปิดเท่าไหร่
12,000 บาทครับ เบอร์ 6 ครับ
อ่ะ 12,000 คือกันเด้อครับพี่น้อง
เบอร์ 6 เป็นตัวผู้ เบอร์ 7 เป็นตัวเมีย
ครับผม
เออ
ตัวนี้ก็ 12,000
12,000 คือกันครับ
นี่เบิ่งใกล้ๆ
เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ มักจะได้เลือกเอา
12,000
ได้คนละอย่าง
ดูชัดๆ เอาเบิ่งเล็บบัดนี้ บ่รู้พี่น้องจะเราเห็นบ่ได้ครับเด้อ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ งามดีเด้อครับ งัวเทาตัวนี้พี่น้อง
ถ่ายยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เอาเดินไปอีกลูก อ่ะ เป็นโบดเต็มๆ อ่ะ เดินไปเดี๋ยวไว้เบิ่งข้างซ้าย เบิ่งถ่ายยางนะครับเนาะ เออ อ่ะ สวย โค้งซ้ายมา
หูๆ เด้อ งัวเฉียงๆ เด้อครับ
เออ นี่นะครับพี่น้อง
เบอร์ 7
เบอร์ 7
เป็นงัวเทาโบดตัวเมีย
เทาโบดตัวแม่ ต่อไปสิพาเบิ่งเบอร์ 8
เบอร์ 8
อ่ะ แต่เบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ นี่ เอาเบิ่งซ่าๆ เด้อพี่น้องครับ นี่ ต่อไปสิพาเบิ่งเบอร์ 8 ตัวนี้ก็เป็น
โอ้ เป็นงัวแดง
ตัวแม่ ตัวแดงโบดคือกัน
สวย เบอร์ 8 แดงสวยเลย
เบอร์ 8 แดงสวยนะครับ
มีแต่เริ่มมีแต่งัวแดงจากนี้ไป งัวแดงสวย
ตัวนี้ก็สิประมาณ 115 เซนนะครับ ส่วนสูง
ได้ พี่น้อง โอ้ ดูกไงแข็งไงเพิ่นนี่
ดูกใหญ่เขาบ่ทันได้เกิด
ครับ
ตัวนี้งัวประมาณจักเดือนก็พอ
ก็น่าจะ 6 ถึง 7 เดือนเนาะ
6-7 เดือนเนาะ
ประมาณอยู่ประมาณนี้แหละครับ
สูงประมาณ 115 เด้อครับเด้อ
โบดครบเลย
อ่ะ โบดครบ ตัวนี้พ่อเปิดเท่าใด
13,000 บาทครับ
อ่ะ ตัวนี้ 13,000
เบอร์ 8
ครับ เบอร์ 8
เบอร์ 8
หมู่ที่ว่าหมื่นกว่านี่คือส่งฟรีทั่วอีสาน แล้วก็พี่น้องสามารถต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกครับ
นี่ เบิ่งเงาหางเอานะครับเนาะ เป็นงัวโบดนะครับพี่น้อง เออ เลือกเอา เบิ่งทางหน้า เดี๋ยวมันสู้สิอวยเบิ่งข้างซ้ายของน้องเขาโอเค
เออ
อ่ะ ยืน
สวยเลย เออ ยืนสวยเลย
อ่ะ 13,000 นะพี่น้องครับ
13,000 บาทครับ
13,000 นะครับเนาะ เออ อ่ะ เบิ่งมุมนี่
เบอร์ 8
เบอร์ 8 นะครับ อ่ะ นี่เบิ่งชัดๆ นะครับ นี่
โบดครบเลยครับเด้อ โบดครบเลย
อ่ะ เบิ่งถึงมุมสูงมุมต่ำนะครับพี่น้อง เบิ่งเอาชัดๆ นี่ ตำหนิบ่มี อ่ะ โบดครบเบอร์ 8 นะครับเนาะ
ต่อไปเบอร์ 9
ครับ ต่อไปเบอร์ 9
เออ
อ่ะ เบอร์ 9 นี่ทรงดีนะครับพี่น้องเด้อ
<laughs>
อ่ะ เบอร์ 9 ทรงดีนะครับเนาะ เป็นตัวแม่เด้อครับ
เป็นตัวแม่คือกันตัวนี้กะหัวโล้นปะ
หัวโล้นครับ ตัวนี้อ่างๆ ดี ตัวนี้งัวจักเดือนครับ ลูกพ่อ
ก็น่าจะ 6-7 เดือนกันแหละครับ
น่าจะ 6-7 เดือนนะครับ นี่ เอา นี่นะครับ เงาหาง เบิ่งเอา เดินวิ่งลูก ไป เดี๋ยวเด้อ เพิ่นชุกไว้ งัวให้พี่น้องเห็นชัดๆ กัน
สวย เฉียงๆ นะครับเด้อ จับได้บายได้เฉียงๆ
โอเค
โอ้ สวยเลย โอ้ สวยเลย เบอร์ 9
6-7 เดือนเนาะ
ครับ แม่นครับ
สูงก็สิประมาณ 110 115 ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ประมาณ 115 ได้อยู่หรอกครับ
ครับ ตัวนี้พ่อเปิดเท่าไหร่
เปิด 14,000 บาทครับ
อ่ะ ตัวนี้ 14,000 ได้อพี่น้อง
ครับ
ก็จะได้ทรงดีแล้วก็ลึกขึ้นไปอีกนะครับเด้อพี่น้องครับ 14,000 ตำหนิบ่มี อันนี้เป็นงัวตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ตัวเมีย เบอร์ 9 เบอร์ 9
เบอร์ 9 แล้วก็แดงโบดนะครับเนาะ เบอร์ 9 ก็สิหนาๆ ขึ้นไปอีก อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ มีตัวหนาๆ ตันๆ อีกอยู่นะครับเนาะ นี่เบิ่ง
สวย ทรงดีเลยล่ะ
ครับผม ทรงดีสวยๆ ดูชัดๆ เล็บบ่มีปัญหานะครับ
เบอร์
เบอร์ 9 ครับตัวนี้
เบอร์ 9 เบอร์ 9 เบอร์ 8 เบอร์ 9 หลงกันเลยดิ
ครับผม คล้ายๆ กันเนาะ
คล้ายๆ กัน
เดี๋ยวเบิ่งสายเป็นงัวโบดเด้อพี่น้องครับ
โบด โบดครบทุกตัวเลย
โบดครบ สีเบิ่งข้างเดียวกันแล้ว
สวยสวย
เดี๋ยวมันสู้จะให้เบิ่งถ่ายย่างแล้วก็เดี๋ยวให้เบิ่งด้านข้างซ้ายของน้องเขา เนาะ เออ
เดินอีก เดินอีก เดินอีก
เออ นี่ นี่
โอ้ สวยเลย เบรก เบรก
ด้านซ้ายนะครับพี่น้อง เบิ่งสองข้าง เอ้า
โอ้ จัดระเบียบดี
นะครับ ต่อไปเบอร์ 10 ครับ
เบอร์ 10 ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ตัวแม่คือกัน
ตัวแม่คือกันครับ ตัวนี้ได้ความอ่างครับ
ได้ความอ่างนะครับเนาะ
ครับ ได้ความอ่าง
อ่างแล้วก็บดๆ คือกันนะครับ
ตัวนี้สิสูงประมาณ 105 ถึง 110 เนาะ
105 ถึง 110 นะครับ เป็น
ตัวนี้ลึก ตัวนี้ได้ความลึกบัดนี้
ตัวนี้ลึกแล้วก็กล้ามเนื้อขาย่างหลายเด้อครับ นี่เบิ่งหนังข้อเอา
เบอร์ 10 ต่ำกว่าเบอร์ 9 เด้อ
ครับผม
สิต่ำกว่าเบอร์ 9 หน่อยหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้ได้ความลึก
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับนี่
บ่ฮู้ครับ
โอเค เอาเบิ่งสีข้างนี้นะครับพี่น้อง เป็นงัวแดงบด
งัวส่วนใหญ่มีแต่ลูกหลอดแล้ว เพิ่นบ่ได้เก็บใบก็เลย
อ่างๆ
เบิ่งตามความงามซะเนาะ
ครับ อันนี้มันยืนตกร่องซื่อๆเด้อครับเด้อพี่น้อง ตัวนี้พ่อว่าไว้เท่าใด
14,000 บาทคือกันครับ
ตัวนี้ 14,000 เป็นงัวแดงโบดเด้อครับพี่น้องครับ เอาเบอร์ 10 เด้อครับพี่น้องครับ 14,000
8 9 10 นี่หลงกันเลย
ครับผม ตัวแม่
คุณชื่อทายย้อนไปเบิ่ง เป็นตัวแม่ ตัวนี้อ่างก็ทุกตัว
เดี๋ยวนะครับ
8 9 10 ตัวนี้ลึกกว่า ลึกกว่าทุกตัว
ครับผม <coughs> ตัวนี้จะได้ลึกๆอ่างๆนะครับ นี่ เดี๋ยวพี่น้อง ผมพยายามสิอวยเห็นข้างเลย เออ นี่มันยังสิบ่เงา สั่นอวยข้างขวามาลูกเดินมา
เออ เอา
เออ นี่
เบรก เบรก เบรก
ข้างขวานิดนึง เออ นี่นะครับ เออ นี่จอด จะเห็นชัดๆ เอ้า ผู้ใดเห็นบ่ชัดกดหยุดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์ 10
นี่ 14,000 อ่างๆนะครับ 8 9 10 นี่สีแดงหุ่นใกล้เคียงกัน
ใกล้
นะครับ เลือกเอาตัวใดก็ได้นะครับ นี่ ตัวต่อไป
เป็นงัวเทาเนาะ
งัวเทาตัวบักงามเลยนะครับพี่น้องตัวนี้
ยาวยาวอาดลาดพี่น้องเอ้ย
ตัวยาวแล้วก็หนังย่น
ย่นได้ความย่วยคักเลย
ตัวนี้งัวจักเดือนลูกพ่อใดครับพ่อ
พ่อบ่ฮู้เด้อ
อันนี้บ่รู้พ่อแต่ว่างาม
เอาเบิ่งตามความงามซะเนาะ
ครับ สูงเท่าไหร่ตัวนี้ 120
120 บวกๆเลยเนาะ
120 บวก
120 บวก
นะครับ งามดี มีบ่ยังเมืองตีดอกพี่น้องตัวนี้
เบอร์ 11 เนาะ
ครับผม
งัวเทา
ตัวนี้พ่อเปิดเท่าไหร่
เปิด 15,000 บาทครับตัวนี้
ตัวนี้ 15,000 เด้อพี่น้องครับ
สวย
ผู้ใดมักของงามๆแล้วก็เป็นงัวเทานะครับเนาะ นี่ 15,000 เอาทรงดีๆ ตัวยาวๆเด้อครับพี่น้อง
ยาว งัวลูกหลอดนะครับ บ่ฮู้ลูกตัวใด ยังสิเป็นลูกหลอดนะครับ
แล้วก็เบิ่งหนังข้อเอาหนาๆนะครับเนาะ
ข้อย่วย
เออ นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งท่ายางแล้วก็สิเบิ่งอีกข้างหนึ่ง เงาหางบักใหญ่เด้อพี่น้อง นี่เงาหางใหญ่ๆ เดี๋ยวจังเบิ่ง เดี๋ยวจะเลาะมาเบิ่งด้านขวา เบิ่งหน้าก่อน นี่โอ้ยยั่วนะครับเนาะ ตัวนี้สวยเลย
โล้นจากการทำเขาคือโล้นธรรมชาติ
เออ อันนี้บ่ทันเอ็ดเขาพี่น้อง มันเขามันบ่เกิดนะ อ่ะ เดินซ้ายไป
หัวโล้นเด้อครับเด้อ
หัวโล้น เอาเบิ่งแนวหลังนะครับเนาะ
หน้าหวานดีครับ
เดี๋ยวนะ ผมสิอวยให้ไล่ให้น้องย่างวนซ้ายมาโดยเบิ่งเงาหาง
เออ เดิน นะครับ เดิน เดิน เดินตูด
เออ นี่นะครับพี่น้อง เอาไปลงไป เดินวน เออ วนซ้ายไป แต่สิพาไปเบิ่งข้างขวาเด้อครับพี่น้อง เอ้า อันนี้คือเลาะเบิ่งข้างขวาน้องนี่ครับพี่น้อง เออ นี่
เออ
เบิ่งข้างเดียวแล้วก็แล้วเด้อครับเด้อ
สีเสมอเด้อ
แม่น อ่ะ เบิ่งข้างเดียวแล้วก็แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เอา นี่นะครับ เด็ดเลย
โอ้ สวยยาวยาว เบอร์ 11
ครับผม
เบอร์ 12 ตัวนี้ครับ
เบอร์ 12 ของงัวเด้อครับ เป็นตัวแม่คือกันเด้อครับพี่น้อง
เป็นตัวแม่
เออ อ่ะ
โอ้
โอ้
โอ้พอดีก็สวยอยู่เด้อ
ตัวนี้ก็งามมังอ่างคือกันครับพี่น้องครับเอาเบิ้งทายยางไปก่อนนะครับ
ครับ
โอ้ตัวนี้
อย่า
ป้าตัวนี้เป็นพยืนดี
<laughs> สวย สาวสวยอยู่ใกล้ๆกัน
ตัวนี้เบอร์10
เบอร์12
12ลูกพ่อไหนครับ
เพราะเราเป็นลูกเคฟ31เป็นคอกเดียวกันครับบอกผูเบอร์ 12,000เด้อ
ครับ
เป็นงัวคอกเดียวกัน
สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง115ซะเนาะ
115ได้แดงโบดเด้อครับพี่น้อง
แดงบดครบเลย
ตัวนี้พ่อว่าเท่าไหร่
เปิด 15,000 บาทครับ
อ่ะตัวนี้15,000เด้อพี่น้องครับ15,000ต่อเอาอีกนะครับ
หนาโหนกดีนะครับเด้อหนาโหนกเด้อเพิ่น
นะครับเนาะ
เบิ่งรายละเอียดเขาคักๆก่อน
ครับผม
สวยสวยหนาโหนก
อ่างอ่ะเบิ่งทั้งไทยเป็นงัวโบดนะครับ
แล้วก็หัวโลนอีกครับ
เอาเบิ่งความสมส่วนก่อนเดี๋ยวตัวนี้เป็นรุ่นอาจจะรุ่นธรรมชาตินะครับ
ดูกไงแข้งขาไงครับ
เบิ่งเล็บบ่มีปัญหาดอกครับผมเอาให้เบิ่งไกลๆนี่เบิ่งหน้าตา
นี่หนาโหนกได้เลย
เอายืนมุมนี่15,000ตัวนะพอเนาะ
15,000 บาท เบอร์ 12
ครับผมนี่เอาเบิ้งทรงนี่เดี๋ยวสีฟ้ายางอ้อมเบิ้งที่ละส่วนแข้งขาใหญ่ดีเป็นงัวโบดนะครับด้านซ้ายบ่ปานบ่ด่างนะครับเนาะเอาวนมาลูกมาแต่จะเบิ้งไอ้ด้านขวาของน้องเขา
เดี๋ยวอีละอีละเดิน
เดินไปลูก
อีละเดิน
นี่
เดิน
หลังลูกไป
นี่เอาเบรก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 
ด้านขวา ด้านขวาบ่ปานบ่ด่างนะครับผม
เบรกเบรกเบรก
นี่นะครับพี่น้องเอาเบิ้งสัดสัดสัด
นี่
เอาเห็นสุขางนี่แหละครับ
นี่โอ้สวยเงา
นี่
โอ้เพิ่นนี่เงาเด้อ
นี่เอา15,000
15,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ครับบัดนี้ตัวสุดท้ายของงัวตัวที่เด็ดเนาะ
สุดท้ายท้ายสุดเบอร์
เบอร์13
เบอร์13
ตัวนี้หนาที่เด็ดนะครับพี่น้อง หุ่นยางตันนะครับ อ่ะเดี๋ยวสิพามาเบิ้ง <coughs> เบิ้งทายืนพี่น้อง ตัวนี้นี่ลูกพ่อใดนี่พ่อ
เป็นลูกสาวช็อกโกแลตเกิดวันที่ 10 พฤษภาครับ
10 พฤษภาลูก
มีใบหลอดด้วยครับเด้อ
ช็อกโกแลตเกิดที่ 10 พฤษภาแล้วก็มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครับ
พี่น้องสูงเท่าไหร่พ่อ
สูง 120บ่
ประมาณนี้แหละครับพี่น้องบวกลบเอาเด้อครับ
สตาร์วัดเด้อ
ครับ เกิดเดือนพฤษภาพี่น้องกะไลเอาตอนนี้ต้นเดือนพฤศจิกา
5 เดือนกว่าครับ
ครับพอเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
17,000 บาทครับ
อ่ะตัวนี้17,000ยางงามเลยพี่น้องครับ 17,000ยางงามนะครับเนาะนี่นะครับเด้อ
พอเวลาเขายกโปนะ
นี่เอาเบิ้งนะให้เบิ้งมุมนี่อ่ะนี่นะครับอ่ะนี่นะครับพี่น้อง
พอเวลาเขายกโปให้เด้อที่เด็ดของคลิปเฮามื้อนี้ล่ะ
นะครับอ่ะ
ลูกสาวช็อกโกแลต
อันนี้เบิ้งสัดสัดที่ละส่วนนะครับนี่เบิ้งแผ่นหลังเบิ้งหน้า
หนาตึ๊บเลยพี่น้อง
ตัวนี้หนาตึบเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้ขนาดยืนอยู่ในร่องนี่ครับ
เออ เขายืนอยู่ในร่อง บ่ได้ยืนอยู่สูงเด้
แม่นครับ อันนี้บ่ได้ยืนอยู่ข้างโน้นนะครับ
แล้วเขาเดินไล่ก็ได้ ให้เขาขึ้นสูงก็ได้
เออ นี่กงหางใหญ่ อ่ะ เดินลูกเดินเบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันสิ
อีหละ อีหละ เดินลูก เดิน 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 หนู หนู
เออ
เดิน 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 เดิน
หนังหนาๆ เอาเบิ่งซ่าๆ เด้อครับพี่น้องครับ เออ
เบิ่งคักๆ ก่อนเด้อพี่น้อง
เบิ่งคักๆ ตัดสินใจ เบิ่งคักๆ สีกับด้านซ้ายนี่คือกัน
ครับ
เป๊ะเลยเด้อครับพี่น้อง เอาเดินไปลูกเด้อ
เดิน เดิน เดิน
เอาเดินไปอีก
หูๆ ดิ กุ้นๆบายได้
เชิงนี้
บายได้
เออ บายได้นะครับ เออ นี่บุญชูสิอวย
เออ นี่ นี่ โอ้ สวย สวย
นี่ อ่ะ ด้านซ้ายคือกัน มื้อนี้ก็พ่อบุญหลาก็น่าจะมีให้ประมาณนี้เนาะ
งัว 13 ควาย 4 ครับ
รวมเป็น 17 รายการ
เป็น 17 รายการครับ
เอา กะมื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับ
ครับ ครับ มาเลือก พี่น้องสนใจจะได้ติดต่อพ่อบุญหลาได้ครับเด้อ
ครับ
สำหรับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ